อยากให้ท่านลองคิดและจินตนาการ ว่ามีวิธีการใด ที่จะเข้าถึงบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะพบว่า ระบบการตลาดแบบเครือข่ายเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะทำให้ได้อย่างที่คิด ในความเป็นจริงแล้ว คุณจะพบว่าระบบการตลาดแบบเครือข่ายเป็นระบบที่หมายถึงการเปิดโอกาสให้เป็นเจ้าของธุรกิจได้ดีที่สุด อะไรที่ทำให้ระบบการตลาดแบบเครือข่ายเป็นระบบที่ทรงพลังคำตอบก็คืออิสรภาพในการกำหนดงาน เวลาของตนเอง อิสรภาพทางการเงิน ผลตอบแทนที่งดงาม อิสรภาพในการบริหารเวลา ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบที่ทรงพลัง แต่มีกลุ่มคนเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เข้าใจและได้ประโยชน์จากระบบการตลาดแบบเครือข่ายอะไรเกิดขึ้นกับคนอีก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่รู้จักใช้พลังแห่งระบบการตลาดแบบเครือข่ายนี้ โมรินดาขอแนะนำระบบ Access Marketing ระบบการสร้างรายได้แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หากจะถามว่า ระบบ Access Marketing คืออะไร คำตอบก็คือ ระบบที่รวบรวมเทคนิคทางการตลาดชั้นสูงเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อนำพลังของเครือข่ายมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะกับกลุ่มคน สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ ขยายขอบเขตออกไปอย่างไม่จำกัด ทำไมระบบการตลาดแบบ Access Marketing จึงทรงพลัง นั่นเป็นเพราะทุกคนต้องการความมั่นคง ความมั่นคงในการลงทุน มาจากการกระจายความเสี่ยงและความหลากหลายในการลงทุน นักลงทุนที่ชาญฉลาดจะไม่ทุ่มเทไปในจุดเดียว แต่จะกระจายการลงทุนให้หลากหลาย กลุ่มบุคคลที่มีวิสัยทัศน์ จะพยายามสร้างความหลากหลายให้กับแหล่งที่มาของรายได้ โดยไม่ยึดติดอยู่เพียงแหล่งเดียว ระบบ Access Marketing สามารถเป็นแหล่งรายได้ที่งดงามอีกแหล่งหนึ่งให้กับนักลงทุนที่ชาญฉลาดได้ ระบบ Access Marketing ประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่ทรงพลังก็คือ ระบบการตลาดแบบเครือข่าย ระบบค้าปลีกผ่านแคตตาล็อก การโฆษณาส่งเสริมผลิตภัณฑ์ ระบบอีคอมเมิร์ซ และกิจกรรมส่งเสริมการตลาด ด้วยองค์ประกอบที่ทรงพลังเหล่านี้ทำให้ Access Marketing เป็นระบบสร้างรายได้ที่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระบบเครือข่ายที่ทรงพลัง แต่พลังนั้นจะมีประโยชน์ก็เฉพาะกับผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่มองเห็น ศึกษาระบบอย่างมุ่งมั่น และนำระบบไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ Access Marketing ให้อะไรกับคุณบ้าง คำตอบก็คือ สามารถทำให้คุณเข้าถึงตลาดใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างโอกาสใหม่ๆ สร้างฐานลูกค้าใหม่ สร้างความหวังใหม่ แหล่งรายได้ที่งดงาม รวมถึงการสร้างวิธีการ ระบบ และเทคโนโลยีใหม่ๆด้วย ระบบ Access Marketing ระบบสร้างรายได้ที่ทรงพลังที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด